Get out.
Not going invisible.
สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม World War Z นะครับ
We will starve here.
ในประเทศ
The subways are only chance.
นิวยอร์กนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกาในเมือง นิวยอร์ก
We take it to Inwood,
ในตอนที่ชื่อว่า Descent นะครับ
to the evac center, and get the fuck out of New York. Or we die here.
นิวยอร์ก นี้เมืองที่ค่อนข้างเมืองใหญ่และประชากรเยอะ
I don't reckon.
มากนะครับ
But he's right.
รับรองได้ว่าเจอซอมบี้แบบ หลายพันตัวแน่นอน ไม่ผิดหวังเพื่อนๆที่ชอบให้เห็นฉากซอมบี้แบบเป็นร้อยๆพันๆมาพุ่งมานะครับ เปิดประตูเลยพี่โมเซ่
Keep it down.
เดี๋ยวรอก่อนไหม
You hear me?
เยอะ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 เดี๋ยวจัดการก่อน
Trying the subway to Inwood.
จัดการซอมบี้ก่อน
Over.
โอเค ตัวหนึ่ง ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งโอ้โห มาฝั่งนี้อีกแล้ว เอามานี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้ก่อนก็ได้ ห้องนี้มุมมาดูแล้วใช่ไหม มาดูกันแล้วเนาะ งั้นก็ งั้นก็ งั้นก็ไปก่อนก็ได้ไป อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ เอฟซี่เจอ Charger อะไรบ้างไหม ไม่เจอเลยใช่ไหม
Hazmat on the move. Heads up!
เจ้าตัวอ้วก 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 อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปข้างในมีควัน เป็นแก๊ส เป็นแก๊ส แก๊สที่ไม่ดี เห็นแล้ว เห็นแล้ว
Stairs are out. Push through to the elevator.
ใช่ใช่ค่อยไปที่ elevator แต่มาดูแถวนี้หน่อยเผื่อมี Charger Charger อะไรให้เก็บ
Hold the elevator. Gotta get out.
Ammo break! Come on, cabrones!
เยซี่ดูดู Charger ให้ด้วยนะ เอามีที่โหลดกระสุนตรงนี้รีบโหลดเลย ดีมากดีมาก
There's a medkit here.
อาเนต้า เพื่อนเราชื่ออาเนต้า กดแล้วนะ อุ้ย
Elevator coming up.
เก็บระเบิดกันหรือยัง พี่แม็กซี่ พี่โมเซ่ เก็บแล้วนะ โอเค ข้างหลังนี้มีนะเปล่า
This ain't your floor.
อุ้ยรออยู่ในลิฟต์เลย
Bullets finally down.
I'm reloading.
Who shot me?
อุ้ยช็อตมี <laughs> อุ้ยมี medkit อะพี่โมเซ่ฮิวก่อนไหม เสียดาย นี่ไง medkit เหลืออันนึง มาเอา เร็ว
You up. Hold still for a sec.
ๆ ไปไปไปฮิว แล้วเก็บด้วยนะ
Together. Creeper's close.
ไป พี่โมเซ่ มา
Get in here. We stay together.
assemble อเนต้าอเนต้า ช่วยยิง ด้วยอเนต้าเอาอเนต้าหายไปไหนเอาอยู่นี่
Dan, you there? We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
ไหนยาฆ่าแมลง มีระเบิดเห็นระเบิด
Jesus Christ. Look down.
อืม โอ้ยมีปืนนี่ ปืนนี้
My partner in crime.
ใช่ ใช่ อ๋อ ยังไม่ต้องการนะ โอเค ปืนไรเฟิล เลื่อยเลื่อยเลื่อยพี่วุ้นเซ่ชอบ ยังไม่เจอ Charger เลยนะ พี่เป๊ปซี่ อันนี้ที่โหลดกระสุนอยู่นี่ครับ ใครสนใจก็มาโหลดได้เลย ได้ปาเลยปาเลย อ๋อ ปืนแบบนี้อีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เยอะมากเลยอะ ช่วยกันปาระเบิดก่อน
We clean them out. The elevator shaft should be safe to get down.
ไหน เคกำลังช่วยยิง มันขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้เยอะจริงๆอะ
I'm reloading.
ต้องหาที่โหลดกระสุนก่อน ไม่ไหวแล้ว
Somebody, shut up the screamer!
ไหน Screamer อยู่ไหน ยิงยัง เจ้านี่เจ้าตัวใหญ่ อุ้ย โดน
Infector's down for good.
มีมาตัวหนึ่งนี่ หลุดมา โหลดกระสุนด้วย
We got a creeper close by.
ต้องไป interact ตรงนี้กัน อุ๊ย เจ้าเจ้าตัวนี้
See a creeper. Ah,
Creeper
no! I almost ate it.
มาแอบตรง ตรงเสามุมพอดีเลย
Thanks.
ต้อง ต้องมา interact ตรงนี้เร็วๆ ลงไปเลย
We're good. Subway's across and left.
โอ้ มีปืนให้เก็บ
Over here.
อุ้ย ตรงนี้ก็มี turret ก็คือ turret turret
This'll get in their way.
ว้าว นี่นี่มีสองอัน ใช่ มีหลายอันมากเลย
I set up an auto turret.
ที่ข้างบน เอ้า อะไรร่วงลงมา
Grab the defense stash.
ข้างบนมีอีกอันนึงนะ ของให้เก็บอีกอันนึง
Automatic turret set.
อันนี้อันนี้เป็นเป็น
Defense kit.
ตัวรั้วนี่
Look here. Good stuff.
ช่วยช่วยกันหน่อย
Razor wires down. This shit hurts.
มันเป็นลวดหนามลวดหนามนี่ดีมากเลย มีเลื่อยอยู่ตรงนั้นนะพี่โมเซ่ จะเก็บเป้า
Grab the defense stash.
นี่มีมีไฮวอลเตจอยู่ตรงนี้ ยี่สิบหกวิ จะทันไหมเนี่ยยี่สิบเอ็ด ทันนะ มีรั้วไฟฟ้าด้วย กันรั้วไฟฟ้าตรงนี้แล้วกัน
Electric grid ready to fry.
จริงๆอยากได้ลวดลวดหนามอีกอะมันช่วยได้เยอะเลยอะลวดหนามอะ ที่โหลดกระสุนข้างล่างอยู่ตรงไหนพี่แม็ปซี่ ไม่มีเลยใช่ไหม ต้องข้างบนอย่างเดียว งั้นขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาขึ้นมาข้างบน ถ้าข้างล่างมันมันไม่ไหวก็ เราก็ยังยังต้านได้อยู่ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเยอะมากอะ สมกับนิวยอร์กจริงๆ เป็นพันตัวได้อะยิงเลย ยิง
There's more climbing.
Dig in. They're coming up.
เจ้าตัวใหญ่นี่ เพื่อนเพื่อน
Vectors down.
อื้อหือเยอะจริงๆอ่ะ มาโหลดกระสุนได้นะ
I'm bull!
เจ้าปูนี้จริงๆเลยมาเยอะมากเลยอะ
Drop the bull.
ต้องช่วยยิงต้องช่วยยิง
Now's our time. Dan, can we get to the subway?
โอเคพี่แม็ปซี่ว่าจะเติมกระสุนตรงนี้ให้พอดี
Thanks. Take care of yourself, Dan. It's better times. Over.
เอ๊ะตรงนี้เหมือนมันเติมกระสุนได้แฮะ เอ้า พี่โมเซ่โดนอยู่ข้างบนใช่ไหมกำลังไป
I'm reloading.
Thanks.
อืม นิสัยไม่ดี interact interact ตรงนี้ด้วย ไม่มีใคร interact เลย โอ้รั้วลวดหนามพังเลยอะ
Move!
ไปไปไปเราออกไปข้างนอกกัน
Take him out!
นี่นี่มีแพ็คพยาบาลมาเร็ว
Keep moving!
อเนต้าน้อยสุดเลยอะ เดี๋ยวฮิวอเนต้าก่อน อเนต้าอยู่เฉยๆ
You need a boost.
Over here.
Appreciate it.
พี่โมเซ่ไปเอาก่อน โอเคได้ได้อเนต้าตามมาเร็วๆ เลื่อยอันใหม่มีนะ ไม่เอาหรอ เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมไปไป interact เลย interact เลย
Go! Go!
ได้ยินเสียงเหมือนเพื่อนเรา ช่วยกันยิง
Somebody's down here. You think it's a nut job?
เราต้องลิชไปข้างหน้า
It's me!
Spotted a sneaky bastard.
รู้แล้วรู้แล้ว
Reloading!
Heads up!
กำลังมาดูว่าเผื่อมี Charger พี่พี่มนเป๊ปซี่ระวังด้วยนะฝั่งนู้น
Listen, man, we need to drive this thing to Inwood right now.
อ๋อ Train Driver นี่ไง ไป อุ้ย <laughs> ยิงทำไมเนี่ย ยิงใส่เพื่อนทำไมเนี่ย มาโหลดมาโหลด กระสุน
Look here.
เราเราต้องไปเอา supply cart ไป เอ้ย มีแพ็คพยาบาลเนี่ย มาเก็บเร็ว เอาเลย เอาเลย อุ้ยอื้อหือ
Infector's gonna hawk one! Infector's dead! There's more where that came from. Damn it, stop!
ข้างหลัง ข้างหลังระวังด้วย เราต้องหาหา supply cart นี่มาเร็ว มาหา supply cart
Spotted a scream bomber! Don't let him get close!
Bomb.
พี่แม็ปซี่โดน กำลังไป
Got the creeper.
ไปไปเก็บของเก็บของแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนที่อยู่ในรถไฟ
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
ต้องไปเอาของนี่นี่มีสองกล่อง อยู่นี่
Grabbed another box. This better be enough.
โอเคมาเลยไป
Got another one. Better drop.
เอาไปให้คนที่อยู่ในรถไฟนั้นไง Delivery ให้เขา ใช่มีห้าอัน
Here.
Oh, thank you ever so much.
โหลดกระสุน แป๊บ
Let's go.
Fear is the disease.
ได้มาสอง
Hustle is the antidote.
ไป
Find more.
Oh, I'm gonna kick your goddamn ass.
Found a box. Bringing it back to the train.
พี่โมเซ่ได้กี่อัน หมดแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะอีกหนึ่งอัน
Mute that son of a bitch!
Obliged. Gracias.
The bull is down.
เจ้าบูเจ้าบู
Americans, man!
ไปลิชด้านนู้นอีกอันหนึ่ง
Lost every city! What now? Bigger guns!
ขอเติมกระสุนหน่อย ไปลิชตรงนี้อีกอันหนึ่งพี่แม็กซี่ อันสุดท้ายแล้ว ครบห้า ระวังไอ้ตัวลิตัวลิกอีกอะชอบกระโดดมา
Got a box. Carrying it back to the train.
อุ้ยหนูหนูอย่าไปสนใจมัน มันมาแล้วอะระวังด้วย โดน อืม เดี๋ยว delivery ก่อน เรียบร้อย เสร็จ ละภารกิจเสร็จสิ้น
When are we gonna leave?
All aboard who's coming aboard!
มาเข้ามาในรถไฟเขาบอก เตรียม ตัว
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
We gotta go now!
Do you want to drive?
They're gonna break the doors!
They'll hold.
จะเข้ามาทำไมเนี่ย ซอมบี้พวกนี้
Jaws that bite and claws that catch!
โอ้ย
Who will wear the jabbo of my son?
<laughs> การกัดการเคี้ยวอะไรของเขาน่ะ โอ้ ได้อีกแล้ว
Crazy son of a bitch with a train!
บอกว่าเรากำลังไปกับรถไฟแล้ว <laughs> วูดวูด โอเคนะครับ ด่านนี้ก็ผ่านไปอีกด่านหนึ่งนะครับ สำหรับ Descent นะครับ ในในนครนิวยอร์กนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันด่านต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ วันนี้ผมแล้วก็แม็ปซี่กับโมเซ่ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ